โอละนอ เอาล่ะจังมาฟังเด้อครับพี่น้องชาวไทยเดี๋ยวนี้บ้านเมืองใสน้ำไหลไฟสว่าง พากันลูกกันยังเฝ้าตื่นมื่นตาสมัยพัฒนาการศึกษาสังคมต้องอบรมชาวไทยเป็นจิตใจรักชาติเอกราชศาสตร์กษัตริย์ปฏิบัติตามข้องในทำนองเสรี เป็นบ้านดีเมืองงามปราบเสียน้ำไพรีสามัคคีกันทำประกอบกรรมแนวดีเพื่อชาติพี่สุขาชาวอาณาเมืองไทยพากันตั้งใจใส่ชาวไทย เออ โอ้ยละหนอ ผู้ฟังหลายๆคน เออ แม่นมาเด้อนายผู้นำเจ้านำนำเจ้านำในหมอแคนเจ้านำในหมอลำก็ที่ไปตอนนี้ต่อไปฟังอีกก่อนพี่น้องทั้งหลายที่มานั่งเปลี่ยนสายฟังลำขับคังฟังเอาก่อนผมสั่งทุกหน้าทุกตาเดี๋ยวนี้คนเกิดมาละเป็นคนกินเขาก็ทั้งผู้นุ่มผู้เฒ่าพี่น้อยเล็กเด็กแดงกะว่าดีพ่อแห้งแต่เป็นคนน้ำหมูเฮาได้เกิดมาอยู่กับศาสนาชีวิตมีราคาเป็นของหายากคนเกิดมาได้รับความลำบากอยากอยู่นักหนาใครก็สู่นักขาควายงัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยถึงสิอยู่บ้านนอกในเวียงในวังก็สิเป็นดีอย่างแล้วคนละมีคุณค่าขอแต่ว่าให้หูสึกผลหูสึกว่าเป็นคนคือของประเสริฐชีวิตที่เฮาเกิดหวังสั่งความดีความสสาบดีควรปราศจากชีวิตของหายากพ่อแม่ทางหลายคนเกิดมาบ่มีไผอยากตายจากคนแม่นบ่สิ้นอย่าพอเจ้าภาพศรัทธาเกิดขึ้นมาละวังเอ็ดวังสั่งกระบอกให้วิลาวังเป่าเป่านอในเฮ็ดหลายๆพร้อมกันสั่งโลกมั่งแน่เด้อมั่งน้ำปลาน้ำโคกให้เป็นเงินเป็นทองเลี้ยงชีวิตเจ้าของกินแหน่ท่านแน่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่บอกลูกบอกหลานหูจักกินแล้วก็หูจักท่านไปน้ำยาขาดพี่น้องเอ้ยยาสิได้ประมาทเด้อพระศาสนาสิ่งเป็นของนำพาจิตใจให้พองใจคนเฮาก็ให้ขาวอ่องตองยากำยาดำหูจักศีลแล้วก็หูจักธรรมพระสงฆ์องค์เจ้าหูผู้นุ่มหูผู้เฒ่าเข้ารบยำเก่งก็จะสิได้ความแห้งเบียดเบียนกดขี่ เด้อแม่ยาสิขีตานีเหนียวแน่นเกินควรสิ่งวัตถุทั้งมวลของเฮาเฮ็ดได้ของนั่นนอกของที่เฮาสั่งไว้บ่แม่นของไผบัดตายไปแล้วบ่มีคุณค่าอย่านึกว่าเด้อสิได้ไปนำของเฮาเฮ็ดเฮาทำยังอยู่คือเก่าส่วนผู้ตายมีแต่นอนเป็นเท่าไฟใหม่เขาเผาของเฮาเป็นของเขายามตายนี้จากถึงแม้นหากเงินหมื่นเงินพันสนุกญาติกันพวกเฮายังอยู่จังว่าหมู่พี่น้องทั้งหลายให้นึกถึงข้าวตายมันจังสีแมนพี่น้องเอ้ยให้เฝ้าสั่งเฝ้าแลนเฝ้ากินเฝ้าทานสอนเนดื้อสอนให้ลูกให้หลานรักษาศีลหาสัตว์บ่สมบ่ขายาขายากินทรัพย์ของอยู่ในดินสินอยู่ในน้ำให้หูจักถูกกามสวรรค์นิพพานนักพระศาสดาจารย์โคดมสอนสั่งเน่เด้อพอเมื่อสีนอนสีนั่งให้พิจารณาผู้สติสัมปชัญญะของรอบคอบไปประพฤติทั้งชอบกายว่าจาใจวัดให้มันเข้าไปดื้อพวกผู้เฒ่าไปเนดื้อไปฟังคำพระเจ้าเพิ่นเทศนาอยากให้เสียเกิดมาเป็นคนเถื่อหนึ่งให้เจ้าคิดลึกซึ้งหาเหตุหาผลเชิญเด้อครับทุกคนสั้นทำประโยชน์ให้เจ้านำอีกอย่างหนึ่งยาสีทำทั้งโทษในปัจจุบันในอดสาภากันทำดีทุกหนาชีวิตมีคุณค่าอย่างมิ่งนักหนาพี่น้องเอ้ยก่อนสิได้เกิดมาหอยกับพันกันให้เจ้าพากันมันเข้าวัดเข้าว่าทั้งศาสนาอย่าได้ประมาทตลอดป่าที่ซาทินอยู่อาศัยเมื่อสิทำบันไดควรทำประโยชน์ทั้งนั้นนอทางสิพาพ้นโทษนรกอาบายคนเฮาเกิดกับตายทอนั่นนอพออย่าสิไปคิดต่อเด้อสัพโภคาพี่น้องเอ้ยถ้ามีหลายก็ให้เจ้าท่านสาจักกังจักคึงว่าบ่เสือก็ให้เจ้าไปเบิ่งผู้ที่ตายไปมีผู้ใดจังเอาหน้าเอาให้ไปนำแน่พอใหญ่หัวสวนเงินซ่านว่ายังหมันขั้นผู้ใดตายไปก็ได้แป้นสีแผ่นน้อยกะเขาแค่แลนเขาใส่ของไฟเงินเขาใส่ปากไปก็บ่เกินหนึ่งบาทเสือบ่ขากะสิกนุ่งให้เฮาจังแม่นเขาผู้ยังประมาทตายไปแล้วหาดอกไม้มากาดปุ๊บปั๊บทันทีให้จะตายเป็นผีหนีไปเป็นเพิ่นสีหน้านวลม้วนไว้ทางลองทางยาวพอ